เมืองสุพรรณนะครับมา ให้ กำลังใจกันนะครับ
จบจากการแสดงคืนนี้เราไปพบกันอีกครั้งหนึ่งวันที่ 12 เลยฮะ วัดโคสิตารามนะฮะ
ไอ้เลิศ ไอ้เลิศ
วัดหลวงพ่อกลวย
พยาค่ะ
ไอ้เลิศ
พยาค่ะ
ไอ้เลิศ
โอ้โหเป็นหีลังไง
พูดให้มันดังฟังชัดเลยสิ
พยาค่ะ
ไม่ต้องมาเสียงอ่อนเสียงหวาน
มันรู้สึกเจ็บคอถ้ามั้งเลยพูดดังไม่ได้
โอ้พวกคุณเอ้ยกูอยากจะรู้นะ
พยาค่ะ
ตอนนี้น่ะ ตรงที่กูยืนอยู่เนี่ยเป็นแผ่นดินไหนวะ
อ้าวจะรู้ไหมเรามาด้วยกันเนี่ยพวกเราเนี่ย
ไอ้โง่
แน่
เนี่ยแผ่นดินชัยนารายณ์
รู้แล้วถามดังเฮี้ยไหมนะ
ก่อนมึงเป็นทหารมึงต้องรู้สิ
แล้วมาด่ามาใส่เราอีกรู้ก็ไม่ต้องมาถามมาพูดจาภาษากติกกับกูนะ
โอ้โหแต่งตัวเนาะ มึงจะไปเข้าทรงที่ไหนเนี่ย
พูดถึงอีกติกแฮะ
เอาอีกแล้วเอา
กูอยากจะเปลี่ยนอาชีพไปเล่นลิเกไปขายลูกชิ้นอย่างเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กูว่าทำท่าทัวร์จะลงแม่อีแตงโมอีกละ
ลงยังไงวะ
เอาไปขายลูกชิ้นหน้าบ้านมันนี่ก็ขายได้
เหรอ
ทัวร์ลง หยุดทำไมเนี่ยหยุดทำไม ไม่หาก็ข้ามไปไม่หากูก็ไม่ท้อหรอก
ทำไมอ่ะ
อ้าวไมเคิลแจ็คสันเนี่ยช่วงชีวิตที่เขาตกต่ำเนี่ยเขาไม่เคยพูดคำว่าท้อ
พูดว่าอะไร
เพราะว่าเขาพูดภาษาไทยไม่ได้
ชัว
หยุดทำไมเนี่ยพวกเรา
อินที่ใช้ได้
ได้ครับ
ไอ้เรื่อง
พะยะค่ะ
สถานที่ตรงนี้ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เองพูดนี่ว่าเป็นแผ่นดินมหาอำนาจธนาการศึกการสงครามจักรพรรดิก็ไม่เคยพ่ายใครเหมือนกัน มันไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้นเลยนี่ว่า
น่าจะเป็นอุทยานนะพุทธเจ้าค่ะ
เองพูดถูกถ้าอย่างนั้นข้าเหนื่อยอ่อนมากข้าจะพักผ่อนสถานที่ตรงนี้ ไอ้ลื่นฟังคำสั่งและนำไปปฏิบัติ มึงอยู่เวรอยู่ยาม
พะยะค่ะ
มึงฟังเอาไว้นะ
ครับ
สิ่งที่กูเกลียดชังคือเสียงพิณเสียงเพลงและเสียงดนตรีมึงสั่งเลยนะ
ว่า
กรรมการในวัด ลิเกไม่เลิกอย่าเปิดเครื่องเสียง
ไม่เปิดแล้วไม่เปิดแล้ว
แล้วบ้านที่อยู่ใกล้วัด
ใช่
ห้ามเปิดเครื่องเสียงเปิดโทรทัศน์เปิดเพลงกูไม่ชอบ
ไม่ต้องเปิด
เครื่องดีสีตีเป่าไม่เอา
แล้วลงนะนาดกลับบ้านไปเลย
เฮ้ย
กูเล่นกันสดๆได้กูลิเกอัจฉริยะ
เดี๋ยวไอ้ทิศ
รู้เรื่องไหมเนี่ยโมโหรู้ยังไม่ไป
โมโหลี ระนาดเอาไว้
เอาเปล่า
เอาสิเราไม่เอาเราจะเล่นกันยังไง
นึกว่าไม่เอาจะได้ไล่กลับบ้าน แล้วมองไปเนี่ยไม่มีตะเข้เลย
มีแต่อะไรอ่ะ
เฮียทั้งนั้น นั่งกันหางพันเลย
พักผ่อนแล้ว
ไอ้มือปีร้ายกับเขาในวงเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เอารูกี่รูมันอุดหมด
รู้ได้ไง
เอา เอ๊ะไอ้นี่ถามแบบลิเกโง่นะมึงเนี่ย อย่างโง่ที่เล่นนะกูเนี่ยชีวิตกูไม่เคยโง่หรอกถ้าโง่เนี่ยไพ่บังคับทุกที
เอา
เงียบหมดแล้วฝ่าบาทเงียบหมดแล้ว สวยๆกันทั้งนั้น
ดวงใจฉัน รักเธอ เป็นหนึ่ง แต่เธอ ไไม่ซึ้งฉันไม่ใช่หนึ่งในดวงใจเธอ ฉันจริงใจ
ไอ้ลื่น
ได้เธอ
พยาใครร้องเพลง
จะรู้แล้วมาด้วยกัน
เสม
สั่งมาหยุดเดี๋ยวนี้
แต่ใจ
อกกูจะแตกตาย
ของเธอ
ให้มันหยุด
ไม่เคยเสนอ ความจริงใจ
เฮ้ย stop รู้เรื่องนะ เบาเลยเบาได้เบา เบาได้เบาเดี๋ยวตาลืมไม่ขึ้น ไอ้รู้ด้วยว่าไอ้เฮียนี่ก็ไม่ชอบ
อะไรนะ
พระองค์เนี่ยเขาไม่ชอบ
ดีมากขนาดไม่ต้องบอกว่าใครสั่ง
พี่ค่ะ
เองไปบอกก็หยุดแล้วดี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 
อยากเจอคนจริงใจ มีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือหน่อย
ไอ้ลื่นพยาค่ะคำประกาศสิทธิ์ของกูไม่มีความหมายหรือไร
ชู นิ้วก้อยนิ้วชี้
มันเป็นใครแต่กันเป็นจุด
เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจ
เดี๋ยวไอ้เรื่องไอ้จังไรมึงมานี่
ฮะ อะไร
นี่ไม่ใช่บ้านเรา
ทำไมอะ
กูไอ้มือสั่งให้หยุดไม่จะไปยิงมันตาย
เหรอ
จะติดคุก
และยิงทำท่าจะแม่นซะด้วยเนอะ
ไม่ใช่บ้านเรา ทำไมอ่ะ
เอาคาขั้วอยู่เม็ดหนึ่งนะ
ดีใจอ่ะ
เฮ้ยพูดไม่รู้เรื่องอะอยากนอนจุดพักคอยไงมึงอะฮะ เออบอกให้เงียบก็เงียบสิ รู้เรื่องนะ อย่าให้กูอาภาพรนครสวรรค์
ทำไม
อารมณ์เสีย
ดีดีดี
เงียบสิเงียบเด้
เงียบแล้วเงียบแล้ว
ไม่เงียบแล้วมึงนอนเตียงสนามมันเนี่ย
ชิเมโจได ชิเมโจได ชิเมโจ
ไอ้เลย
พยาค่ะ
ไดเอาใจเธอมา
เมื่อมันอยากร้องดี กูเป็นไฟบริกัน
โจได
จะเผาผลาญมันเอง
ชิเมโจได
ตามเสียงเพลงไป
ชิเมโจไดเอาหัวใจเธอมา
เจอมันตรงไหนกูจะกระชากเขาไปในมือกูเอง วันที่กูจะมอบชีวิตมันต้องตาย
ทีวีเขามีโฆ
และเมื่อห้ามเท่าไรไม่ฟังก็ต้องไปดูให้เห็นกับตาว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครมาจากไหนมีความสำคัญอย่างไรในแผ่นดินเชนอะไร
ษณา ยังไม่ช้า หมดเวลา ฉันดูแล้ว
ฉากนี้พบกับนางเอก
หัวใจแน่นอน
น้องเก๋พิรมพรพรทวีครับ
เรานอนน้อยร้องขอใบชา
และศิลปินทีมงานมีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่อง
ชีวิตเราดูทุกข์ร้ายมัน
ลูก หลวงพ่อ ชมการแสดงกันต่อนะฮะ
เฝ้าคอยฝันให้เขามาเมตตา ชิเมโจได ชิเมโจไดชิเมโจไดเอาหัวใจเธอมาชิเมโจได
ไอ้ลื่น ลื่นเว้ย ไอ้ลื่น
ชิเมโจไดชิเมโจไดเอาหัวใจเธอมา
โอ้โห
ไอ้ลื่น
ถ้ามีมนต์
พระเจ้าค่ะ
ตัวอะไรเนี่ย
เหมือนในนิยายจะเสกให้เธอเวหา
มันมาเต้นโยคะอะไรตรงนี้
ลูกเรามอบหัวใจให้มา
อีคนนี้ผมไม่เอานะ
มนต์
ทำไมอ่ะ
หายแทงไม่ถูกแล้ว
คาถา ทุกวันเราไป
ตูดสายไปที่ปัดน้ำฝน
ขอ
กูบอกให้มึงหยุด
เอาคำนี้มา
ให้มึงหยุด
ส่งภาษาว่าขอใจขอ
ถ้าไม่หยุดมึงเอาโหสิกรรมให้กูเถิด
แม่ว้ายตายแล้วช่วยด้วย ตายแล้วโอ๊ยองค์หญิง องค์หญิงต้องระวังนะเพคะเดี๋ยวผมจะเป็นโรคกำบังเองยังไงมันต้องแทงสวนมันท่านก่อนโอ้โหเฮ้ยไอตัวนี้แทงจริงด้วย
หายกูจะลืมว่าเหล้ามาจำไม่ได้เอาไม้ทิ่มมาก่อน
แล้วมึงก็เอาไปใช้เนี่ยนะ
อ้าวกินมาดามหอมชื่นใจ
แล้วเดี๋ยวก่อน
ไม่เขาอยู่ ไม่อยู่ดีๆแทงก็ให้เหม็นก็อย่างนั้นนะมึงใช้เลยนะ ขอบคุณค่ะ
แม่ไม่ต้องมองมาทางนี้นะผมก็สายชนมีบัตรคนจน
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะ
หายไม่ได้อันนี้แย่เลย
กูไม่มีกูทำไม่เป็น
ยังไงยังไงกูก็รักประยุทธ์นะ
อะไรกันมาจากไหนเนี่ย
เขาสั่งให้เจ้าหยุดไม่หยุดใช่ไหม
อย่าฆ่าเราเลยนะ
พ่อคนจิตใจดีพ่อจิตใจ
พูดดีไว้ก่อน
ไง
งดงาม
ใช่แล้ว
ท่านนะ
ละเว้นชีวิตเราเถอะ
ใช่
ตั้งแต่ข้าเกิดมา ไม่เคยมีใครเรียกข้าคนรูปร่างดี
อุ้ย
คนพูดจาดี มีแต่ด่าไอ้หน้าส้นตีน ได้ยินจนชัดหูชัดถ้อยชัดคำทุกวันเลย แต่รับรองคำพูดของเธอรูปร่างเธอ
อย่าฆ่าเราเลยนะ
ไม่รอด
พ่อตาหวานพ่อปาก
หลุด
ปล
หวาน
อีกแล้ว
อไว้ปลอไว้ปลอไว้พ่อตาหวาน
บอกแล้วว่าอย่าไอ
พ่อรูปหล่อ
ดูสิ เป็นคนแรกที่ชมฉันปากหวาน พี่เทพมันก็ด่าฉันไอ้ปากหมา ลิเกในโรงเรียกฉันปากหมาทุกคน เธอเป็นคนแรกแต่ไม่
อย่าฆ่าเราเลยพ่อรูปหล่อ
แหมล่วงแล้วเหลือเนี่ย
รูปหล่อดังเทพบุตรนะอย่าฆ่าเราเลย
มือไม้อ่อนไง
โอ้โห
หยิบอะไรก็ล่วง
แม่เจ้าประคุณหลุดช่อง
ว่าไงล่ะ
ดาบดรงบันชีวิตเธอเธอเรียกไอ้รูปหล่อ
ไว้
เหมาะกับมึงไอ้ตัวเนี้ย
ไอ้ปลาไหลเฮ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย ไอ้ปลาไหลตายโอ้โห
ไม่รู้จัก
เผลอแป๊บเดียวจะกัดคอกูนะ
มันมีหลายชื่อไอ้ตัวเนี้ย
ชื่ออะไรอะ
แต่ที่สิงห์บุรีบ้านกูเขาเรียกตัวแลน
ตัวแลน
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 ที่เขาเชียร์กันไทยแลนด์ไทยแลนด์นั่นแหละไทยเหี้ย เรียกอย่างนี้เปล่าที่บ้านเขาเรียกตัวแลนจริง
โอ้โหมึงแต่งตัว
มึงเนี่ยนะ
ไม่ใช่ว่า
เอามึงถามด้วยว่าเป็นใครชุดเนี้ย
มึงนี่แต่งตัวเนี่ย บอกไม่ถูกเลยเป็นตัวอะไรเนี่ยฮะ
อันสตรีไทยในสมัยนี้ อย่าได้ฉี่กลางดงพงไพศาล เพราะว่ายอดหญ้ามันแหลมขึ้นชูชัน จะเสียขวัญร้องอุ้ยตายอะไรต่ำ
มึงพูดมันรู้จริง
ฝ่าบาทที่ผมเล่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยนะ จ่าฝูงเลยเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะนี่มาจากไหนคะเนี่ย
เหมือนเดิมนะมึงเนี่ย
ทำไมเหรอ
ไม่มีใครพากความตอแหลไปจากมึงได้อีกคน
ติดตัวกูมาตั้งแต่เกิดเขาเรียกว่าจริตจริตจะก้าน
โอ้สวัสดี ยิ่งมองยิ่งเหมือนมึงเนี่ย
เหมือนอะไร
นางแบบที่อยู่ในขวดที่อิ้วตาเด็กสมบูรณ์ในเนี่ย เขาเรียกคนสองลุกนะ
ส่องลุกยังไง
ลุกไปกินกันลุกไปนอนนี่เนี่ย
ตายแล้ว
ลักษณะจะสนุกกับการบริโภค
เออ
ชื่ออะไรชื่ออะไรคุยกันก่อน
ฉันเหรอ
จ้า
ฉันน่ะชื่อว่าอังกาบ
โอ้ชื่ออากาศโอ้ยแม่คุณแม่สนุก
เอารับด้วยรับด้วย
โอ้โห
นึกว่าใครสั่งถังแก๊สขอบใจนะ
แล้วเอามาให้อีกตัวด้วยรู้ไงว่าชอบ
นี่
ใครจะขอก็รู้
พี่เขามีน้ำใจเขารู้ว่าอากาศร้อนขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจ
จะไปให้ลูก ขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะเขาบอกไม่เดี๋ยว
และแจกตั้งแต่เย็นแล้วจะเหลือเงินกลับบ้านไปแล้วแกเนี่ย
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะ
เอามาเลยเอา
ฮะ ชื่ออะไรเราเนี่ย
ชื่ออังกาบ
เหรออังกาบเหรออ๋อชื่อเล่นเนี่ยนะเราเนี่ย ชื่ออาย
อ้าย
อาย
อ้ายอะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์
อ๋อ
แล้วมึงหันหน้ามาทำไมทางนี้
ขอโทษทีเมื่อคุณกราบเท่าไหนเนี่ย
กาบก็เหรอ
จ้า
กาบไม่เล็กไม่ใหญ่แล้วก็เท่าหน้าพี่นี่แหละ พอดีพอดีเลย
กราบเท่าหน้าเลยเหรอ
จ้า
มึงไปตลาดทีไม่เดินหาบกราบอย่างนี้เลยเหรอ
แหมพี่เนี่ย
ที่ผายจะกำมังเข้าหมาเลยมั้งมึงเนี่ย กี่คนแล้วมึงเนี่ย
กี่คน
ผัวมึงอะ
มา ไปตัวไปตนยังไม่มีหรอกค่ะแต่กระเหล็กกระหลาร้อยกว่า
กูว่าอีนี่แมวเข้าไปกักตัวขนไม่เปียกแล้ว
เอาแล้วถ้าไม่ชอบมันไม่จริง
จีบดิเดี๋ยวก่อนต้องคุยกันก่อน
เอา
ทำไงจะได้เบอร์แม่ค้าไอติมวะ
ทำไมอะ
อ้าว
เวลาร้อนๆต้องคิดถึงเขาเลยไอติมชื่นใจ
มีแฟนหรือยัง เดี๋ยวพี่เทพบอกมาขายที่ไรบ่นขาดทุนทุกที
ก็มาแจกลิเก
ใช่
เนี่ยมีแฟนหรือยังเราเนี่ย
อ๋อหนูไม่เคยมีแฟนหนูมีผัวเลยแต่ตอนนี้เลิกไปแล้วเป็นโสด
เหรอ
อ่ะ
ของพี่ก็ตายเมื่อเช้าเผาเมื่อวานร้องเพลงก็ต้องเพลงมาแล้ว
เอาสิคะ
เรา มามองกันสองคน
มองอะไรอ่ะ
ดูโนน แนะโรงแรมมันเปิดแง้มไว้รอคอยท่า เขาสร้างขึ้นมา ต้อนรับ ชาวบ้านข้างนอกสดใส แนะข้างในมันมีมันหากน้องต้องการเข้าพัก ก็ได้
ถ้าพักค้างคืน
ก็ตื่นตอนเช้า
ลำด้วยลำด้วยแม่ร้ายจริงๆ
ถ้าพักชั่วคราว
เสร็จแล้วก็ไป
ถ้าน้องจะนอนถามก่อนได้ไหม ถ้าพี่จะไปต้องจ่าย 2,000
พี่มี200คงคอยไหววัน
ยังงามตีนกัน ส่วนตัวฉัน ไม่ไป เอ๊ะเรา
มาลองที่งามตี
ไอ้ไฟต่ำเดี๋ยวถีบ
มึงนี่สารพัดจริงๆนะ
มาถึงจุดนี้
กูว่าแดกกูว่าแดก
สั่งไม่ได้ดังใจเลย
ครับครับ
กูว่าแดกไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องไปเที่ยวชิบหายยังจะลองง้างตีนอีกแล้วก็ถีบมันตี
ข้าไม่อยากรู้ว่าเจ้าชื่ออะไร ศักดินาเป็นอะไร สิ่งที่เจ้าต้องทำและข้าต้องการเจ้าต้องเป็นเมียข้า
บัดซบ
นี่แหละ
ไม่ให้เกียรติสตรีเลยแม้แต่นิดเดียว
เป็นเรื่องเป็นเรื่อง
กล้าตบหน้ากู
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
เออ
ใครตบหน้าฝ่าบาท
เออ
กล้าตบ
เออ
ทำไมมีตีนไม่ถีบซะเลย
เจ้าห้าม
แล้วก็ไม่บอกว่าชอบตีน
แล้วมึงถีบทำไมอ่ะ
ฮะ
ถีบทำไม
เอาหน้ากูกูจะให้ถีบแล้วหน้ามึงให้ถีบไปเถอะ
ไอ้เลย อายุกูมากแล้ว กำลังกูไม่เคยดี
พี่ค่ะ
คนเนี้ยกูขอ
ขอ
ที่เหลือ4 คนกูยกให้มึงหมดเลยปั๊มไป
และเมื่อได้พบหน้ามาดีๆก็เป็นที่ถูกใจของสิงหราชสั่งให้ทหารคือเจ้ารื่น
ดีเลยพี่ค่ะ
หนูยังไม่มีผัวตอนนี้หนูไม่อยากมีผัวตอนนี้
ไล่ ปลุกปล้ำหวังเอาทางเมียแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
มาเลยเนี่ย
เสียงร้องกรีดร้องขอความช่วยเหลือได้ยินมาถึงหลวงป้า วิ่งไปตามเสียงนั้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นในอุทยานหลวง
มาเลยเนี่ย
ไปไหน
เป้า
เฮ้ยเร็ว
หยุดเดี๋ยวนี้ พอแล้ว
ตายแล้ว
พอแล้ว
กูบอกให้มึงหยุด
เอากูแน่
กูบอกให้หยุดเดี๋ยวนี้มึงกำลังทำอะไรกูบอกให้มึงหยุดมึงได้ยินกูไหมเนี่ยฮะ
โอ้โหโอ้โห
เอากูแน่
มึงหยุดเดี๋ยวนี้ มึงหยุด
โอ้ยดูเอาหมดแล้ว เอา
เอา
พี่
แม่ดูไอ้เหี้ยนี่มันเล่นกันหนูสิ ไอ้ลามก
โอ้โห
ไอ้ลามกกูยังโมโหน้องกูอยู่นะ
น้องไหน
น้องกูมาขายก็ติมเนี่ย ขายได้10 กว่าแท่งนอกนั้นแจกลิเกหมด
หมดเลย
บอกพี่คืนนี้หนูมาดูพี่หนูขาดทุน น้องเลยเหรอนะ
พี่เขาลงทุนให้
ไปตามเสด็จพี่
หมดเลยค่ะ
หุ่นเดียวกันเลยหุ่นเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวเลย
กูถามมึงสักคำแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
มึงแก้ผ้า
อะไรเนี่ย
มา
ฮะโน่นโน่นโน่น
ทำไมเนี่ย
เป็นไงบ้าง
โอ้โห
ใส่ดีๆ
ไม่น่ามาเลย
ทำไม
ถ้าไม่มาป่านนี้หนูก็มันไปแล้วไอ้
มาเอ้ย
เสร็จมัน
เสร็จมันไปแล้ว
เดี๋ยวขอเวลาเดี๋ยวขอเวลาเดี๋ยว
ใช่แล้วช่วยด้วย
อะไรของใครเนี่ย
ช่วยด้วย
โอ้โห แล้วมึงจะไปทันไหมเนี่ย เดินหน้าเขาก็รอเราเนี่ยมึงจะไปทำฝันไง
โอ้แต่งตัวเหมือนหมอทำฝัน มีธงมีไทยด้วย
ไอ้มาตรฐานกูก็ไม่รู้ของใครกูตกใจกูรับส่งเด็ดเลยหามึงไป
ใส่เสื้อ เหมือนก๊อตเลยอ่ะ
ไง
ใส่ผิดรู
เดี๋ยวแดกใบกระท่อมมั้งฮะ พวกมึงเป็นใครพวกมึงเป็นใครบ้านช่องห้องแหตำแหน่งแน่อยู่ที่ไหนบิดามารดาและมังกรชื่ออะไร
พรเทพรับรางวัลกัน
โอ้โห
รับรางวัลก่อน
ไอ้ทิศเดี๋ยว
ขอบคุณเจสานะฮะ
ถ้าถามอย่างนี้ มึงมาเอาบัตรประชาชน
แฟนคลับจากยางโทนนะ
บัตรประชาชนอยู่นี่ในเป่านี่
ไอ้พวกมึงทำอย่างนี้มันไม่ใช่ชายชาติ
ทำไม
มันไม่ใช่ชาติชาย พวกมึงมันไอ้ชายกระเบนไม่ใช่ชายกระเบนสาวไม่ใช่ชายกระเบนของแกพวกมึงมันไอ้ชายกระเบนแม่ไม้ค้างปี
โอ้โห
นี่ต้องว่าให้แสบ
เยี่ยม
โอ้โหนี่เป็นไงล่ะที่นี่เขามึงมาทืบส่งเด็กไม้เขาไม่แข็งแรง
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
จริงๆด้วยไม้หักจริงๆด้วย
มึงถอนคำพูดซะเลยเนี่ย
ทำไม
มึงหาว่าพวกกูเป็นอะไรนะ
ไอ้พวกแม่ไม้ชายกระเบนแม่ไม้ค้างปี
มึงจะถอนคำพูดไหมมึงจะถอนคำพูดไหมเนี่ย
ไม่ถอน
ไม่รู้ประวัติกูซะแล้ว
ทำไม
นี่รู้ประวัติจะหนาว
ประวัติไป
เหนียว 2,500 ศพเคยได้ยินเปล่า
โอ้โห
มึงฆ่าเหรอ
ขับรถลูกไก่คว่ำ หาเรื่องตายหาว่าเป็นชายกระเบนค้างปี
พรเทพแล้วลงมาได้ไหม
อย่านะเอ๊ะ เฮ้ยดีว่ะที่นี่ดีว่ะ
ขอบคุณพี่อบตนะครับ
ดียังไง
ทำไม ดียังไง
พี่อบตไปแจ้งอสมเลยบอกไอ้พวกนี้ไม่เกี่ยว
ที่นี่ดียังไง
งานที่แล้วทั้งคืนที่หายกูได้มาที่8 บาท เห็นกูเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือไม่รู้ว่ากูฉากละบาท
บน ขอบคุณนะขอบคุณที่สุด
เฮ้ยนนเอามาเลย
ฮะ
พวกมึงไม่พวกหมาเห่าไปตองแห้ง
โอ้โห โอ้โหโกรธโกรธ
เป็นไง
ไม่ต้องไม่ต้องแห้งละ
เออ
ไม่ต้องสดกูก็เห่า
ใบตองแต่กูไม่เห่า
เห่าดิ
ไม่
ขนาดหนังสือพิมพ์ปลิวเรายังเห่าเลย
กูหนังสือพิมพ์ก็ไม่เห่า
ใช่
ทำไมมึงไม่ทำไมมึงไม่เห่า
อ้าวไม่เห่า เพราะกูหยุดกินขี้อยู่
พวกมึงมันชัดๆนะพวกมึงมันนอนพวกมึงมันนอนอยู่นี่ชัด
ฮะ
โอ้โห
ๆพวกมึงมันชัด
นอนพุงหลามเลย
พวกใคร
ๆพวกมึง
เฮ้ยไอ้นั่นคนละสายพันธุ์ก็กู มีหลายสายพันธุ์นะตัวเฮ่เนี่ย
มีภาษาพระอะไรบ้างล่ะ
เอามึงเชื่อกูเลย
อ้าว
มาเย็นเมียมันด่ากู
ด่าว่าไง
มึงเป็นเฮียอะไรเนี่ยแสดงว่ามันมีหลายสายพันธุ์ เฮียอะไร
ใช่แล้ว
ฮะ
เนี่ยมีหลายสายพันธุ์
เป็นไงหัวหน้าเป็นไง
กูว่าต้องหาหมอทักเคสแล้วล่ะ
เททำไมอ่ะ
ทำไม
บ้า
แต่แน่จริงหยิบมีดมาหยิบมีดมาสู้กับกูตัวต่อตัวมา
ทำไม ถอยเลยถอยเลย อะไรว่าอะไรนะ
หยิบมีดมาสู้กับกูตัวต่อตัว
มึงท้าใคร
กูท้ามึงมาสิ
กูถามมึงอีกเที่ยวมึงท้าใคร
กูท้ามึง
รอดตายไปอย่างปาฏิหาริย์
ทำไมฮะ
ท้ามึงก็ไม่มีเรื่องมันถึงเก่งจริงมึงท้ากูซะ
กูท้ามึงนะเนี่ย
อ้าว
เอ๊ะพูดไปรู้เรื่องเดี๋ยวมันแทงเผื่อเหนียว ท้ามึงไม่มีเรื่องเก่งจริงมึงท้ากูเสีย บ้าเปล่า
จริง เราเพิ่งให้เขามาช่วย2-3 วัน นี่ดาวตลกเนียวเจียวเล็กนี่เพิ่งมา2 วัน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เสียเลยเสียเลย
โอ้โห ที่บ้านโทรไปไม่เย็นยาวขาลงไม่ได้เดี๋ยวมันบอกเจียวเล็ก
แอบขอโทษขออภัยอย่าพายแอบดัง
มึงสองคนนะ
แอบดังครับ
มึงสองคนนะมึงไปอยู่ด้วยกันเลยไปตั้งความเลย
ความอะไร
บ้านเขา
ความจังไร
อยู่คนละคณะคงพูดได้เหมือนกันละ ถ้าเกิดอะไรท้ามึงท้ากูขนาดถ้าผมเนี่ยถ้าผมติดตังนะถ้าติดตังพี่แป้งผมก็ต้องไปทวงนะแต่ถ้าบ้านเนี้ยถ้าติดตังพี่แป้งเนี่ยต้องเอาตังค์ไปให้พี่แป้งเนี่ยมันกลับกันนะ มาเลยหยิบดาบมาสู้กันตัวต่อตัว
อะไร
หยิบดาบมาสู้กันตัวต่อตัว
เด้
มาเลย
ท้าใคร
ท้ากู ท้ากู
ท้าใคร
ท้ากู
แล้วแต่มึงแท้ แล้วทำเสียงแหลมเหมือนด้วย
หลอดคอเหมือนทำมาจากท่อรถเครื่องอะแต่คนนั้น หาย
เออ
นานๆเจอกันใหญ่เหมือนท้าวเวสสุวรรณก็ไปทุกทีแล้ว
เดี๋ยวกูอาภพรเลยนะมึงว่ากูท้าวเวสสุวรรณ
อะไรอาภพร
อารมณ์เสีย
อารมณ์เสียใช่ไหม
เล่นดัมมี่ด้วยไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทำไม
จำแม่นจำแม่น
เฮ้ย
เฮ้ยทำไม แกร้องเหมือน แมวโดนบีบคอยังไงก็ไม่รู้ และเป็นพระเอกคนเดียวนะที่ร้องตะครุบจังหวะได้ดีมาก
ใช่
ตะครบยังไง
เอ้าไม่สังเกต
ขอบแล้วนะขอบแล้วนะ
และร้องดีด้วย
เขาตะคุบจังหวะเป็น
มึงทำไม่ถูกต้องก็ไล่สองตัว
โอ้เดี๋ยวพี่เทพพี่เทพพี่เทพเดี๋ยวก่อนหยุดเลยหยุดเลยพี่เทพ
ดาบ มาหามาช่วยว่ากู
เนี่ยไอเนี้ยมันมา
หาว่ากูร้องตะครุบจังหวะ
เนี่ย
กูแค่เก็บทิ้งเก็บฉาบกูเห็นมันเกะกะเท่านั้นแหละ
ร้องตีไม่เป็นเลยร้องไม่
พี่เทพ
ทำไม
ไปว่าไปโตได้ยังไงเนี่ยเห็นไหมมันอุตส่าห์มาช่วย7-8
ทำไมอ่ะ
งานเนี่ยเห็นไหมค่าตัวคนอื่นนะ1,500 มันเรียก4,000เนี่ยมันมาช่วยเนี่ยฮะแล้วไปด่ามันเป็นตรงเป็นตัวได้ไงเนี่ยเนี่ยฮะ
ใช่ ใช่ 4,000 ชนเบาได้เบา
ทำไมเรากูให้1,500เนี่ยมึงมาช่วยตีคืนเนี่ยคืนละ4,000กู1,500ในลิเกที่หน้าตลอดเนี่ย1,500หมดมึงมีน้ำใจจริงๆทำไม
ใช่ มึงเข้าใจผิดแล้วชนไอ้ 4,000เนี่ยไม่ได้คืนละ 4,000 3 คืน 4,000
ต่อเป็นประทู
มันเป็นตัวนะพี่เกรงใจมันมั่งเนี่ยตัวใช่ไหมล่ะ
สามเป็นสิ
ใช่
เนี่ยไม่ได้ไม่ได้
ให้เกียรติกันหน่อยสิพี่
ทำไม เดี๋ยวผมรับเงินจากพระเดชพระคุณให้คณะกรรมการมาให้
ใช่
ผมก็จ่ายค่าตัวนางโจ๊กจ่ายค่าตัวนางเอกจ่ายค่าตัวโกงหรือพวกคุณจะเอาค่าคน
เฮ้ย
ฮะ
เนี่ยเว้ยเนี่ยเว้ย
เดี๋ยว
เนี่ยเว้ย
ฮะ
สมมติว่า เมื่อกี้มันพูดใช่ไหม
ลากวันมึงอักเสบแล้วชน อ่ะว่าต่อไป
ใช่ มานี่เถอะไอหมาเน่า
เผื่อมีถ่ายทอดสดแล้วอยู่ใกล้ๆระยะห่างไว้
นี่นะนี่นะเดี๋ยวสมมุติ
กูฟังอยู่ชนหูกูดี สมมติอะไร
เริ่มเหม็นปากกันเองเลย
นัดไปตี 1แม่งมาไวซะแล้วอ้าวถัวกันไปกับรูปร่าง
ตัวนี้นะนี่นะสมมติว่าเนี่ยสมมติว่า ค่าตัว
ค่าตัว
ได้เงิน
ค่าตัวได้เงิน
ถ้าฆ่าคนติดคุกเฮ้ย
ฮะ
กูรู้นะ
ว่า
มึงอะอยู่บ้านไม่ทำอะไรเลยกินแต่เหล้าแต่เหล้า
ใช่
อนาคตไม่กี่ปีมึงก็ตาย
แอลกอฮอล์โควิดตัวใช่
มึงก็ตายถ้ามึงตายไปเนี่ยพี่เทพเขามีน้ำใจนะคืนแรกเขาเป็นเจ้าภาพเลยลาดหน้า พรพันนู่นเลยกระเพาะปลา
ใช่
เดี๋ยวกูก็ตายยนนะน้ำเปล่าเลี้ยงงานศพมึงเลย
เหรอ
ระนาดนู่นไอเอเอาไปช่วยงานเผามึง
เอ้ยแต่ชนกูคิดว่ากูจะอยู่รอเผาพ่อมึงก่อนนะชน
โชคตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว ไม่ช้าหรอก
พี่ให้เกียรติหน่อยเก้สรุปแล้วค่าตัวได้ตังค์ งั้นเผื่ออีก2 ตัว
เพื่อใคร
พ่อกับแม่ก็อยู่บ้าน
มึงเนี่ย
มึงต้องไม่ถูกต้องกันไอ้สองตัว หรือตามมัว หน้า มืด ทำมุทะลุ เดี๋ยวอายุไม่ยืดเพราะความหน้ามืดหน้า ใช่ไหม มึงมาแย่งของไอ้เพียงแค่กล่องไม่ขีดตายแล้วก็ไม่ได้ปิด หน้าไป
โอ้โห ว่าให้แตก
ระวังตัวด้วยนะหลวงกล้าเขามากันสองคนเลยนะ
ไม่ต้องกลัว
ถึงไม่ได้ปิด กู ไม่ได้แปะ วันนี้ขอแตะก่อนตายมา
เป็นใครใครก็คงไม่ยอมที่จะต้องสูญเสียเมียไปง่ายๆหลวงกล้าทำหน้าที่ของผู้เป็นผัวปกป้องมาลินี
สู้เขาได้หรือเปล่าเนี่ยกา ได้ไหมคะ
โดยไม่มีใครรู้ว่าเพราะอะไร
มึง เฮ้ย
หนังเหนียว
สิ่งแรกทำให้บรมอาบสิงหราชได้รับรู้ก็คือ
โว้ยไปโว้ย
เนื้อหนังอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้า
มามึง
ฟันกี่ทีก็ไม่เห็นเลือด
ฟันไม่เข้าหรอกก็
เป็นไงฮะ มึงไม่รู้ซะแล้วว่ากูนี่เหนียว
สิงหราชหนีไปแล้วแต่เจ้ารื่นยังคงสงสัยใน
เฮ้ย
หนังของหลวงป้าหมักเขาให้
มึง
ฟันไม่เข้าแต่โดนตีเจ็บ
แล้วไปเลยอยู่ตายแน่
นะคะ
เกิดอะไรขึ้นชมการแสดงกันต่อนะฮะ